สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆห่านพา ไม่ใช่ห่านหงส์ หงส์พาลูกเข้าฝั่งค่ะ ดูค่ะ เขาต้องเงือกหัวให้ขึ้น ป้าด ครอบครัวนี้ลูกเจ็ดตัว โอ้ยลูกดกมากเลย โอ้โห คุณแม่ลูกดก ดูค่ะทุกคน เจ็ดตัว <laughs> ดูค่ะ พ่อขึ้นหน้า แม่คุมข้างหลัง น่ารักมากเลย วันนี้ลมแรงนะคะทุกคน ฝนมืดมาแล้ว เปียกแน่เลยวันนี้ ฝนมืดมา เขาจะพาลูกมาขึ้นฝั่ง ดูค่ะ น่ารัก สีขาวมีสองตัวแล้วก็สีเทาอ่ะห้าตัว โอ้น่ารักมากเลย เดินเข้าไปใกล้ๆไม่ได้หรอก เดี๋ยวพ่อเขาจะขึ้นมาจิกเอา เขาห่วงลูกเขา บอกขึ้นกันตรงนี้เถอะ <laughs> โอ้โห ลมแรงทุกคน พอเห็นยืนถ่ายเขาเขาก็เลยไม่ขึ้นตรงนี้นะ ไปขึ้น ลมแรงมาก ไปหมดลมแรงมาก วันนี้เลิกงาน บ่าย 3:30นะคะ ทำโอ2 ชั่วโมง กลับไปค่ะทุกคนเงิน ลมพัด ลมพัดถอยหลังดูค่ะ ต้องเดินไปไกลๆ ดูพ่อเขาจะขึ้นมาหานะ ดูพ่อเขาจะขึ้นมาหานะเนี่ยทุกคนดู พ่อเข้ามานี่แหละ ระวังภัย <laughs> น่ารัก อยากได้ไปเลี้ยงจังเลย โอ้ยมุดหากินอาหาร ดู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 มุดเก่งด้วย โอ้ย ดู ตัวนิดเดียว มุดเก่งจังเลย อ๋อ ค่อยเดินลงมาค่อยก็จะตกน้ำโอ้โหโอ้โห เขามุดหาอาหารค่ะทุกคน ดูค่ะ มีได้ยังได้เจ็ดโตวันเห็นไหมเจ็ดไข่ ปาด เป็นตะหัก โอ้ย พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ย โอ้พุ่นพุ่นพุ่นเห็นแต่ตูด โอ้โห นั่นนั่นนั่นพุ่นล่ะ โอ้โหมุดน้ำเก่ง น่ารักจังเลย ขึ้นแม่ เอาจะขึ้นไปขี่หลังแม่ เอาขึ้นขึ้นขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมอึบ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  <laughs> ขึ้นไปเกาะบนหลังตัวหนึ่ง น่ารัก โอ้ยอาจารย์ลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Bye bye. ไม่รู้ว่าพ่อไปไหนแล้วไปทางโน้นละ ไปดูลาดเรา